หลังจากที่ทางด้านของผู้การแต้มได้มีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีของเมียอดีตบิ๊กตำรวจ ซึ่งการเช่าคอนโดเพื่อเก็บถุงสายรุ้งทรัพย์สินทั้งที่ตัวเองนั้นก็มีบ้าน และจากความคืบหน้าของคุณหนิงอาจารย์พิเศษโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานได้มีการเข้าแจ้งความกับสน.พระโขนงเพื่อมีการเอาผิดกับภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจชื่อดังโดยมีการอ้างว่าได้ลักทรัพย์สินทั้งทองคำและเงินสดในห้องพักซึ่งก็ได้สูญเสียกว่า6ล้านบาทจนศาลนั้นได้มีการออกหมายจับภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจคนดังกล่าวนั้น ซึ่งทางด้านของภรรยาอดีตบิ๊กตำรวจก็ได้ให้การกับพนักงานสอบสวนว่าได้รู้จักกับผู้เสียหายทั้งที่มีปัญหาเรื่องของเงินมาขอยืมเงินอยู่บ่อยครั้งแล้วผู้เสียหายนั้นก็ได้นำทองมาจำนำและขอยืมเงินและยังมีการเช่าคอนโดส่วนถุงสายรุ้งที่นำมาเก็บไว้ก็ไม่ใช่เงินทองแต่เป็นแค่กระเป๋าสานเท่านั้น ซึ่งจากข้อมูลล่าสุดทางด้านของอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นในคดีดังกล่าวนี้ซึ่งลำพังหากเป็นแค่คดีลักทรัพย์และบุกรุกไม่ใช่เรื่องยากในการสืบสวนและสอบสวนของตำรวจและการสู้ในชั้นศาลซึ่งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนั้นก็สามารถที่จะเอาพยานและหลักฐานมาพิสูจน์กันได้ไม่ใช่เรื่องยากส่วนการที่ศาลนั้นได้มีการออกหมายจับภรรยาบิ๊กตำรวจนั่นก็หมายความว่ามีพยานและหลักฐานเพียงพอโดยคดีดังกล่าวนี้ถือเป็นคดีอาญาแผ่นดินลักทรัพย์และยังมีการบุกรุกซึ่งโทษก็เกิน7ปีเมื่อผู้ร้องทุกข์นั้นได้กล่าวโทษตำรวจก็ไปทำการสืบสวนและสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหายจนนำไปสู่การออกหมายจับซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีวิชัยก็มองว่าพยานและหลักฐานที่ตำรวจนั้นได้ยื่นต่อศาลน่าจะเพียงพอที่จะทำให้ศาลนั้นอนุมัติการออกหมายจับได้ และในส่วนที่หลายคนนั้นมองว่าเรื่องนี้จะเป็นการกลั่นแกล้งอดีตบิ๊กตำรวจคนดังกล่าวหรือไม่เพราะคนที่ได้มีการนำตรวจค้นคอนโดที่เกิดเหตุก็คือพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณซึ่งเป็นผู้บัญชาการพิสูจน์หลักฐานซึ่งทางด้านของพลตำรวจตรีวิชัยก็มองว่าไม่แปลกที่ระดับผู้บัญชาการจะลงพื้นที่เพื่อนำการตรวจค้นและตรวจสอบด้วยตนเองเพราะในคดีนี้เกี่ยวโยงไปกับภรรยาของนายตำรวจระดับสูงซึ่งก็เป็นเรื่องดีที่พลตำรวจโทไตรรงค์นั้นได้นำตรวจค้นด้วยตัวเอง และเมื่อถามว่าจะเชื่อมโยงไปถึงคดีเดิมของอดีตบิ๊กตำรวจคนดังกล่าวที่ได้มีเส้นเงินโยงกันกับเว็บพนันมินนี่หรือไม่ ทางด้านของพลตำรวจตรีวิชัยก็มองว่ามีปมที่น่าสงสัย แต่ก็ยังไม่ได้มีใครออกมายืนยันว่าถุงสีรุ้งที่ทางด้านของผู้เสียหายนั้นได้ออกมากล่าวอ้างถึงคืออะไร และนอกจากนี้ก็ยังมีปมเรื่องของการเช่าห้อง ที่บอกว่าเช่าห้องจากสามีผู้เสียหาย ซึ่งก็น่าสงสัยว่าหากให้เช่าห้องไปแล้วทำไมผู้เสียหายจึงนำทรัพย์สิน ซึ่งเป็นทองมูลค่า 120 บาท และเงินสดอีกกว่า 600,000 บาทไปไว้ในห้องที่เกิดเหตุ และหากเราลองมองอีกมุม คือทำไมภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจต้องไปเช่าห้องสามีของผู้เสียหายเพื่อเก็บทรัพย์สิน ทั้งที่ก็มีบ้านเป็นของตัวเอง ซึ่งนอกจากนี้ทั้งสองฝั่งก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าทองและเงินสดที่ว่าเป็นของใครกันแน่ ซึ่งพลตำรวจตรีวิชัยก็มองว่าไม่ใช่เรื่องยาก ใครเป็นเจ้าของของทองก็ต้องมีใบรับรองทอง ส่วนจะมีเรื่องของการแบล็กเมลกันหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่าไม่ขอก้าวล่วง ประเด็นขึ้นอยู่กับว่าภรรยาของอดีตบิ๊กตำรวจนั้นจะให้การในชั้นศาลหรือไม่